ไปติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ยืนยันค่ะรัฐบาลรับฟังข้อเสนอจากทุกฝ่ายในการแก้ปัญหายางพาราและจะดูแลราคาให้ดีขึ้นนะคะขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะก็จะมีการพิจารณาลงนาม เอ็ม โอ ยู ไทยจีนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานติดตามจากคุณปวีณาฟักทองรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะคุณปวีณาคะ
คุณกลองแก้วคุณจันทิมาคะนอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการพิจารณาเรื่องการช่วยเหลือประชาชนในหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นเบี้ยยังชีพของผู้พิการค่ะที่จะมีการพิจารณาปรับขึ้นจากเดือนละหกร้อยบาทเป็นเดือนละแปดร้อยบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะคะก็จะมีการพิจารณาการปรับขึ้นโคนมซึ่งเป็นน้ำนมดิบค่ะขึ้นมาอีกกิโลกรัมละสองบาทสามสิบสตางค์ด้วยค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมซึ่งวาระการพิจารณาที่สำคัญค่ะที่ประชุมจะพิจารณาร่าง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือระหว่างไทยจีนเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่และร่าง เอ็ม โอ ยู การซื้อขายสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอขออนุมัติปรับเพิ่มราคาน้ำนมดิบเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคนมปรับขึ้นค่ะจากราคากิโลกรัมละ สิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์เพิ่มขึ้นอีก สองบาทสามสิบสตางค์เป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขอปรับเบี้ยยังชีพผู้พิการจากเดือนละหกร้อยบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มเป็นเดือนละแปดร้อยบาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ กระทรวงอุตสาหกรรมจะเสนอร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้ประกอบกิจการโรงงานที่ตั้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์พานุภาคผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนำนักร้องนักแสดงติดเข็มนะคะซึ่งเป็นลิปบิ้นสีแดงสัญลักษณ์วันเอดส์โลกรณรงค์เชิญชวนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรวมถึงคนไทยทั่วประเทศร่วมกันป้องกันโรคเอดส์ภายใต้สโลแกนไม่ติดไม่ตายไม่ตีตรายุติปัญหาเอดส์เนื่องในวันเอดส์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนบริเวณประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลแนวร่วมกู้ชีพชาวสวนยางเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ถอนร่างพระราชบัญญัติการยางแห่งชาติออกเนื่องจากเห็นว่าการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีการพิจารณากฎหมายโดยไม่มีเกษตรกรชาวสวนยางร่วมในการยกร่างอาจสร้างความเสียหายต่อเกษตรกรชาวสวนยางหากรัฐบาลไม่ถอนพรบดังกล่าวภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้จะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องต่อไป โดยนายอำนวยปฏิเสรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มาเป็นตัวแทนในการรับเรื่องค่ะและชี้แจงนะคะว่าการพิจารณากฎหมายดังกล่าวรัฐบาลจะให้ชาวสวนยางร่วมเป็นคณะกรรมการในการแก้ไขกฎหมายตามพรบฉบับนี้เพื่อให้เกิดการปฏิรูปร่วมกันยืนยันจะรับฟังข้อเสนอจากทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาเรื่องยางพาราโดยเบื้องต้นรัฐบาลจะดูราคายางพาราให้ดีขึ้นทั้งการสร้างความร่วมมือกับประเทศผู้ผลิตยางและการเพิ่มความต้องการในประเทศเช่นสหกรณ์แปรรูปและการรับซื้อยางพาราซึ่งรัฐบาลตั้งงบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทเพื่อทยอยรับซื้อยางจากสหกรณ์ในงวดละ หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยค่ะ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมนัดแรกนะคะของรัฐมนตรีช่วยที่มีการพิจารณาแล้วก็มีการเสนอแต่งตั้งเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนวันนี้นายอำนวยเปิดเผยด้วยค่ะว่าในเวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จะมีการไปพูดคุยกับตัวแทนชาวสวนยางพาราอีกครั้งหนึ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเวลาเที่ยงเพื่อที่จะหาแนวทางการพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือปรับราคายางพาราให้ดีขึ้นทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้ฉันกลับไปที่คุณกลองแก้วและคุณจันทิมาค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณปวีณา